เปิดโมเมนต์อบอุ่นหัวใจ น้องวีจิห่มผ้าให้พ่อหนุ่มศรราม รู้เลยว่าถูกสอนมาดี ยิ่งโตยิ่งน่ารักและพัฒนาการดีมากๆสำหรับน้องวีจิ ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์กับกุ้งพลอยกนิษฐรินทร์โดยพี่ๆแฟนคลับจะได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องวีจิ ผ่านทางอินสตาแกรมของคุณพ่อคุณแม่อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งล่าสุดหนุ่มศรรามได้โพสต์คลิปน่าเอ็นดูของน้องวีจิ ที่คุณพ่อกำลังนอนบนโซฟา แล้วน้องวีจินำผ้าห่มมาห่มให้กับคุณพ่ออย่างอ่อนโยน บอกเลยค่ะว่าเป็นคลิปที่ดูแล้วก็ยิ้มตามและปลื้มแทนพ่อแม่เลยค่ะ มีลูกสาวน่ารักจิตใจดีแบบนี้
ดีลูก ขอมือ กอดอ่ะกอดกอดกอดแน่นๆกอดแน่นๆอ่ะเดี๋ยวป้ามาหา ขอมือไหม อ่ะ เป็นเด็กดีนะคะนี่ลูก
ห่มดี ๆ สิคะ
ผมว่าเดี๋ยวป้า ผมผ้าเหรอวะ ผม
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ